ว่านคอมเมนต์ดุเดือดบ่พี่น้อง ไปขุดกะปูกับแม่เฒ่า บ่ได้เฮ็ดซอยแม่เฒ่ากับเมีย จริงๆ บ่ได้เป็นตากล้องนะพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดนำดอก เพิ่นเคียงหูเคียงตา เฮ็ดแล้วมันบ่รวดเร็วอะนะ แต่คันสิเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นอยู่ละ ขุดซื่อๆ เนาะ แต่เขาเจ้าให้เป็นตากล้องให้พี่น้อง ต้องเข้าใจตากล้องมาเด้อพี่น้อง เฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ตั้งไว้มันก็บ่ม่วนดอกพี่น้องเอ้ย เอา ปล่อยไว้มันก็ปลิวไปขยะพี่น้อง หมามานั่นมัน หน้าแหละ เอาเปรียบแม่เฒ่า เอาเปรียบเมีย อย่าตีเว้าจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็แล้วแต่มุมมองของเพิ่น แต่ก็ขอบคุณเพิ่น เพิ่นเข้ามาเบิ่งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ซุมื้อนี้ข้อยปลงแล้วล่ะพี่น้อง ให้ข้อยเป็นโตของโตข้อยเองนี่แหละ ข้อยเลียนตามคนบ่ได้ดอก เฮ็ดเอง ข้อยก็เฮ็ด ข้อยก็ว่าข้อยเฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะ คันบ่ดีแม่เฒ่ากับเมียข้อยก็บ่รับข้อยได้ดอกพี่น้อง แต่เพิ่นซังข้อยเพิ่นก็บ่ให้ข้อยอยู่นำแล้วล่ะ เพิ่นบ่ให้ข้อยมาร่วมชายคานำดอก คิดซะว่าเพิ่นเข้าใจข้อยก็พอ แต่ผู้คนเดียว บ่เป็นหยังแม่ ดราม่ามาถือว่าบ่าวเพชรรับบ่คนเดียว มาโลดดราม่านะ
ขุดนะ
ข้อยรับบ่หมดทุกอย่าง
โอ้ย ฮูเป่าบ่ฮูตัวนี้
เฮียก็แม่
ตะปูมีบ่เคย
ที่นี่เด้อพี่น้อง มันน้ำบาดาล เพิ่นครับ อันนี้มาง่ายดอก บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะซื้อกับข้าวมาเลย ซื้อแนวอยู่แนวกินมาเลยนะพี่น้อง อู้ ว่านเพิ่นทอดหมู มันขนาดเลย เอาหนาวมาล้าง เออ ลมก็ลม ถ้าอยู่หม่องล้างถ้วยก็ดี ล้างแล้วแดดมาน้ำก็แห้งพี่น้อง มันเป็นตากแดดที่ตรงนี้ จักหน่อยแดดก็มาแล้วนี่เห็นบ่ จักหน่อยแดดก็มาเลยแล้ว ฮอดประมาณ 4-5 โมงก็แดดแล้ว มันสิประมาณ 5 โมงหรือเที่ยงมันแดด ส่วนมากเฮาก็บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะ ตอนเที่ยงตอนหยังนี่ เฮาก็ไปเรียกเฮ็ดทางพุ้น แต่บัดว่า 4 โมงแลงอิหยังมาก็ฮ่มอยู่เด้ ก็เฮ็ดเลยสบาย งัวกิน โอเค เปิดน้ำก่อน งัวไปกิน อันแกงเมื่อวานกับอันนางอันหอมน่ะ ซื้อมาใหม่อีกเด้ อันมื้อข่อยต้มบ่ได้กินซ้ำ งัวกิน อันนี้ก็ต้องเสี่ยงเลย เอามายัง โอ้ ขี้อันนั่นหมอ โคตรดำ พุ้นน่ะ ที่มันแช่น้ำน้ำมันน่ะ ล้างดูไรกะข้าวมือ น้ำมือนี่ถืกน้ำดูๆ นี่ก็แตกอยู่มัน เอา เหยียบมัน โอเค น้องกำลังอาย เออ
เป็นจั่งใด
เออ
เป็นจั่งใด